Hi สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็แวะมาทำคลิปเขาเรียกว่าอะไรอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยก็คือ เราโดนโกงเงินจาก IG ที่แบบขายแบบเฟอร์นิเจอร์อะค่ะ เดี๋ยวไว้มี่จะโพสต์รูปหน้าร้านให้นะคะ ว่าเป็นร้านไหนอะไรยังไงใน community เนาะก็ตามไปดูได้นะคะ จริงๆช่องทางอื่น Facebook มี่ก็โพสต์ไว้นะคะก็สามารถตามไปดูได้ว่าเป็นร้านไหนนะอ่ะเริ่มแรกเลยเนี่ยมี่อะเคยโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยหลักพันหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่บ่อยมากแต่ก็เคยโดนมาแล้วนะคะ ในก่อนแบบปีหนึ่งปีสองหรือว่ามหกอะไรประมาณเนี้ยก็เคยโดนโดนอยู่บ้างนะเออเรา search เฟอร์นิเจอร์เยอะๆเราอยากได้เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีห้องแล้วเราก็อยากจะแต่งห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราแค่อยากได้ตู้ข้างเตียงอ่ะอืมตู้ข้างเตียงเล็กๆเลยค่ะไม่ได้คิดว่าจะซื้อแพงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอมัน suggest ขึ้นมาใน IG มันเป็นร้านร้านหนึ่งที่ชื่อว่าชื่อ IG เนี่ยเขียนชื่อว่ามารวยจืดๆๆๆเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่นก็เข้าไปดูอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเซตเออมันเป็นเซตแบบตู้ยาวเออเป็นตู้ไม้ข้างเตียงกับแบบตู้ยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู ประมาณนี้ก็คือเอ้ยถูกมากพันเดียวรวมส่งไอ้เราก็คิดว่าคงใช้ไม้กากๆแหละคงไม่ได้ใช้ไม้ดีหรอกเพราะว่าที่เราจะเอามาใช้ก็เป็นห้องแบบชั่วคราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลยไม่ได้ดูถึงคุณภาพแล้วเราก็เห็นว่าเขาขายอย่างอื่นด้วยเราก็ไปซื้อแบบกระจกกับเขาเป็นกระจก อย่างนี้กระจกแบบตั้งยาวก็รวมไปแล้วก็ประมาณพันห้าห้าสิบสำหรับหลายคนเนี่ยก็บอกว่ามันไม่เยอะแต่มี่จะบอกว่าด้วยความที่มี่เนี่ยไม่ได้คิดว่าเขาจะโกงนึกออกใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราสั่งไปอะใช้เวลาแบบประกอบ ห้าถึงเจ็ด วันนะนู่นนี่เออเราก็เลยโอนเงินไปใช่ไหมแล้วเราก็ส่งใบกำกับภาษีที่อยู่ที่ออกใบกำกับภาษีให้แล้วเราก็ผ่านไปประมาณสองวันเราก็ซื้ออีกอย่างหนึ่งคือเราซื้อเตียงซื้อฟูกอะไรเงี้ยแล้วเราก็ส่งใบกำกับภาษีเลขเดียวกับที่ที่เออเราส่งให้ร้านนั้นไปซึ่งเราก็เพิ่งกลับมาดูว่าเอ้ยไอที่เราส่งไปให้ร้านนั้นอะร้านที่มันโกงอะ มันไม่มีเลขสิบสามหลักเลยนี่แล้วทำไมมันไม่ถามถึงเลยวะเพราะว่าเราส่งเหมือนกันเลยให้กับเจ้านี้เจ้านี้บอกขอเป็นเลขด้วยได้ไหมคะจะได้ออกใบกำกับถูกอะไรเงี้ยเอ้าเราก็แบบอืม ก็ก็เอะใจนิดนึงนะแล้วก็เลยส่งเป็นอันใหม่ไปแล้วบอกเออพี่คะจะมาส่งวันไหนหรอเขาบอกเออจะส่งวันที่สองอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออส่งเป็นวันที่สามได้ไหมคะพอดีวันที่สองไม่มีคนอยู่อืมก็นัดกันเป็นวันที่สามพอถึงวันที่สามใช่ไหมคะไออีกร้านนึงที่มันขอใบกำกับที่พวกสั่งเตียงสั่งฟูกอะไรเงี้ยก็มาส่งแล้วเราก็เลยทักไปถามว่าเออพี่คะตู้จะมาส่งเมื่อไหร่ประมาณกี่โมงเผื่อไม่มีคนอยู่รับอะไรเงี้ยเขาบอกประมาณสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะเพราะว่าในกทมเนี่ยส่งเยอะมากพอสามโมงแล้วคือเรามันเป็นโครงการค่ะมันไม่ใช่แวะผิดบ้านแน่นอนเพราะโครงการมีมีเราเป็นสำนักงานขายใช่ปะอันเดียวแล้วเราก็รออีกถึงสี่โมงสี่โมงแล้ว เราก็เลยแบบสี่โมงครึ่งรอสี่โมงครึ่งเราก็เลยทักไปว่าพี่คะมาส่งยังคะเขาก็ไม่ตอบเราเว้ยเขาหายไปเลยแล้วเราก็ตอบอีกว่าพี่คะพอดีจะเลิกงานห้าโมงครึ่งรีบมาส่งหน่อยได้ไหมคะเพราะเดี๋ยวกลัวไม่มีคนรับสินค้าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หายไปเลยจนแบบห้าโมงกว่าเรารู้สึกแล้วว่าแบบมันตุ๋นกูแน่ๆอะแบบว่าโกงแล้วอะเราก็เลยทักไปบอกพี่โกงใช่ไหมคะจะไม่มาส่งใช่ไหมอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็ไม่ตอบอยู่ดีนะคะ จนแบบเรารู้เริ่มรู้ตัวแล้วเราก็เลยไปปริ้นสำเนาทุกอย่างว่าเอออันนี้คือแชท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 นู่นนี่นั่นนะแล้วเราก็ไปแจ้งความสน.โชคชัยด้วยความที่บ้านเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะเราโอนเงินเราก็โอนเงินตอนขับรถเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราเห็นว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราก็รีบแจ้งก่อนเราเอาสำเนาทุกอย่างไปอะไรเงี้ยตำรวจเขาก็บอกว่าเราอะต้องรู้นะว่าที่เกิดเหตุมันคือที่ไหนโอนเงินที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกเราอะโอนเงินตอนกำลังจะกลับมาบ้านจากบางเขนมามาโชคชัยสี่อะไรเงี้ยคือเราขับรถเลยมันไม่ได้จอดนิ่งมันขับรถแล้วก็เออเราก็โอนไปเรื่อยๆแต่เราก็จำได้ว่าเออมันอยู่แถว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 ใกล้ถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมาแจ้งที่สอนอนี้อะไรเงี้ยเขาบอกไม่ได้นะต้องรู้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบ แล้วเราจะรู้ยังไงอะไรเขาบอกงั้นเอา ที่อยู่จัดส่งของอะเป็นหลักซึ่งมันเป็นบางเขนเขายังไม่รับเรื่องอะไรเลยนะเขาก็คือไล่เรามาบอกว่าไปแจ้งที่สอนอบางเขนแทนคือ ไอ จี เนี้ยมันก็แบบปิดเป็น private ใช่ไหมคะอยู่ๆมันก็ปิดเป็น private ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราดูของจาก ไอ จี ธรรมดาแล้วเขาบอกลองเปิดอีกทีเราก็ลองเปิดตอนอยู่ตรงหน้าตำรวจเลยเราก็เปิดแล้วมันก็เปิดเป็นแบบ public ซึ่งเราก็เลยลองทักไปเอาแชทแคปแชทแล้วก็ส่งไปว่าพี่คะตามของให้หน่อยค่ะอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ตอบเว้ยแบบกลับมาบ้านแล้วเขาก็ตอบว่าได้ค่ะเดี๋ยวเช็คให้แล้วบอกว่าค่ะรีบตามให้หน่อยนะคะจะแจ้งความแล้วค่ะถ้ายังไม่ส่งของอะไรเงี้ยจะแจ้งความเขาก็บอกว่าอ๋อถ้าแจ้งแล้วก็ไม่ต้องตามแล้วมั้งครับแบบว่าภาษาแบบวิบัติวิบัติอะเออแล้วแล้วแล้วเขาก็แบบบล็อกเราเลยเว้ยใช้ ไอ จี นั้นนะบล็อกเราเราก็แบบ อ่ะเนี่ยมิจฉาชีพเต็มตัวแหละกูแจ้งความได้เต็มปากแล้วว่ามึงโกงกูเรารู้สึกว่าเขาแบบกวนตีนอะสำหรับเราอะถึงจะไม่ใช่ตังค์ที่จำนวนมากอะแต่เรารู้สึกเสียศักดิ์ศรีมากๆเหมือนเราเหมือนโดนหยาม ด้วยคำพูดของอะไรของแม่งก็ไม่รู้เหมือนสกอย แล้วเราก็แบบเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอวะซึ่งเราเคยลงเราลง ไอ จี ไปแล้วว่าเขาพูดว่าอะไรเป็นแชทยังไงแล้วเราก็แบบเคยแคปหน้าร้านโชว์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะลงอีกใน YouTube ให้โอ้เราไม่อยากให้ทุกคนไปโดนเหมือนเราอะเพราะว่า ไอ จี นี้มันยังเปิดอยู่ค่ะทุกคน มี่ก็บอกเออเพื่อนๆไป report หน่อยมี่ก็ไม่รู้ว่าการ report เยอะๆมันจะช่วยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังอยู่แล้วมีคน follow เยอะเป็นแบบ หลักหมื่นอะเราก็เลยกลัวว่าการที่เขา follow หลักหมื่นอะคนจะเชื่อถือเขาแล้วก็ไปซื้อของกับเขาอีกอันนึกออกใช่ปะแล้วทีนี้พอเราโดนเราก็เลยมาแจ้งความที่บางเขนอีกวันเขาก็ ดูสำเนาของเราว่าเออนี่คือหลักฐานนะหลักฐานสักพักหนึ่งก็มีแบบ ผู้กำกับมั้งหรือใครก็ไม่รู้เป็นแบบรุ่นใหญ่หน่อยอ่ะเขาก็มาเขาก็อะไรอ่ะอะไรเงี้ยเราก็แบบเออเนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเขาบอกว่าเราต้องรู้นะว่าโอนตังที่ไหนอ่ะรู้หรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อ แต่ว่าเราไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเรานั่งรถอยู่ค่ะเราไม่ได้เป็นคนขับรถด้วยเรานั่งเราเรานั่งรถอยู่แล้วเราก็โอนซึ่งรถมันก็ไม่ได้ติดเราก็ไม่ได้จอดค่ะมันก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจำได้ว่ามันอยู่ประมาณออกจากบางเขนไปปุ๊บปื๊ดตรงไปเส้นพหลกำลังจะใกล้ถึงประมาณเมเจอร์รัชอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาไปอย่างนั้นเขาบอกต้องรู้นะว่า location อยู่ที่ไหนไม่งั้นเรารับเรื่องไม่ได้เราก็เลยบอกว่าเออเออน่าจะเป็นแถวแถวตรงสะพานก่อนถึงก่อนถึงเมเจอร์รัชเขาก็บอกว่างั้นก็ต้องไปแจ้งสอนอพหลสิรู้ไหมว่าเราไปคัดสำเนาเขาเรียกว่าอะไรนะคัด statement ของไอ้ที่เราโอนอะแล้วเราจะรู้เลยนะว่า location อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็บอกว่าอ๋อคือเราเขาไล่เราไปสอนอที่สามแหละเป็นสอนออะไรพหลอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ เราก็เลยอ๋ออ๋ออ๋อเหรอ สองสถานีตำรวจแล้วอะเราก็แบบมันจะคุ้มกับพันห้าหรอวะขับรถไปขับรถมาสองสอนอแล้วไหนจะค่าปริ้นอะไรอย่างงี้อีกอะเพราะเราไม่ได้ปริ้นที่บ้านใช่ไหมคะตอนเราขับขับกลับมาเราก็เลยลองโทรหา call center เราใช้ธนาคารสีเขียวเราก็เลยโทรไปถามเขาว่าเออเนี่ยเราจะรู้ได้ไหมคะว่า location ตอนโอนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่าทางบริษัทเราไม่มีการเก็บข้อมูลในส่วนนี้ไว้เราไม่เก็บ location การโอนของลูกค้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถรู้ได้เราก็เลยบอกเออเราอ่ะเราจะไปแจ้งความแต่เขาบอกว่าเราต้องรู้ location ให้ได้ไม่งั้นเราแจ้งความไม่ถูกที่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ค่ะเพราะเราไม่ได้เก็บข้อมูลตรงนั้นไว้จริงๆทางธนาคารไม่ได้รับรู้เลยว่าคุณโอนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตู้เนี่ยพอรู้แต่ถ้าเป็นโอนโทรศัพท์เนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ได้เก็บข้อมูล location การโอนเออเราก็เลยแบบ อ๋อแล้วเขาบอกว่าถ้าคัด statement มาดีๆอ่ะเราจะรู้เลยว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าสามารถไปสถานีตำรวจแล้วก็สามารถติดต่อ call center ให้คุยกับตำรวจโดยตรงได้เลยเราก็เลยแบบเราเหนื่อยอ่ะเรา fail กับหลายๆอย่างว่าเราไปมาสองสอนอแล้วเขาไม่รับเรื่องเราแล้วเขาก็ไล่เราไปอีกสอนอหนึ่งซึ่งเราไม่ใช่คนแถวนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงยากขนาดนี้ เราไม่เคยแจ้งความอ่ะก่อนหน้านี้เราเคยโดนโกงแต่เราไม่เคยแจ้งความด้วยความที่เราเด็กเราซื้อของเราโดนโกงเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราบอกใครอ่ะแม่เราจะบอกไหมว่าอย่าไปซื้อแล้วนะของออนไลน์อะไรเงี้ยไม่ให้เราซื้อแต่ว่าพอเรามาเจอตำรวจอ่ะที่ไม่รับเรื่องเราอ่ะสองสถานีแล้วเราให้เราไปสถานีที่สามอ่ะแล้วถ้า location ที่เราพูดอ่ะมันไม่ใช่สถานีนั้นอีกเขาจะไล่เราไปสถานีที่สี่หรอเราก็งงว่าตกลงคืออะไรทำไมถึงแบบไม่รับแจ้งความอ่ะแล้วตำรวจคือรู้ได้ยังไงว่ามันอะคัด statement แล้วก็ขอดู แบบ location ได้ทั้งๆที่เราเป็นคนโทรไปหาธนาคารเองแล้วเขาบอกไม่มีไม่สามารถดูได้คือตำรวจไม่เคย co อะไรกับธนาคารเลยเหรอไม่เคยถามเลยเหรอไม่เคยมีกรณีนี้เลยเหรอเรางงมากแล้วคือ แล้วเราก็ลองถามเพื่อนเพื่อนเราบอกว่าจริงๆอ่ะรู้ได้นะว่าโอนจากไหนแต่ว่าต้องมีใบแจ้งความอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่รับแจ้งความเราตั้งแต่เขาเขาไม่รู้ location เราแล้วอะแล้วเราจะเอาใบแจ้งความจากไหนอะ ไปให้ธนาคารอะนึกออกใช่ปะ เราก็เลยรู้สึกแบบเรารู้แล้วว่าทำไมเขายังโกงได้จนถึงทุกวันเนี้ยไอ้พวกร้านพวกเนี้ยเรารู้สึกว่าการแจ้งความอะ มันยากมากเว้ยสำหรับคนไทยอะมันหลายขั้นตอนมันแบบด้วยคำที่แบบตำรวจไม่รู้ว่าข้อมูลจริงคืออะไรแต่ว่าก็โบยโบยไปว่าเอ้ยไปนู่นไปดูนี่ก่อนไปดูนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเราว่ามันมันทำให้พวกมิจฉาชีพพวกเนี้ยมันแบบมันได้ใจอะแล้วมันก็ยังแบบอยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครอายัดบัญชีมันอะเรารู้ว่าเราคงไม่ได้เงินคืนหรอกแต่เราแจ้งความเพราะเราอยากให้คนเนี้ยมันโดนแบบมีคดีให้รู้ว่ามีคนจะมาแจ้งความนะเคยโดนคดีความนะเจ้าของบัญชีนี้ควรโดนอายัดเงินนะผู้จัดการเราก็เลยถามว่าลองเอาชื่อไป search ไหมอะไรเงี้ยผู้จัดการเราเลยเอาชื่อไป search มันก็ขึ้นมาเลยว่าไอ้คนเนี้ยที่ชื่อเจษดาธนาคารนี่นะมันโดนแบ็คลิสต์อยู่ซึ่งเราก็ไม่ได้เอะใจเลยเว้ยเพราะว่าของมันไม่ได้แพงมากค่ะแล้วเราก็ตายใจด้วยแหละเพราะว่าเราสั่งของมาเยอะเราไม่เคยไม่ค่อยได้โดนโกงอะไรเงี้ยแล้วผู้จัดการเราก็ส่งมาให้อีกเป็น Twitter ซึ่งเป็นไอคนเนี้ยโดนโกงจากร้านเดียวกันแล้วมันก็เขียนว่าแบบเฮ้ยมึงมึงโกงกูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือมันยังอยู่อ่ะไม่มีใครแจ้งความไม่มีใครอายัดบัญชีมันไม่มีใคร report IG มัน คือเราอ่ะไม่อยากให้มิจฉาชีพพวกนี้มันไปหลอกใครอีกนะเราไม่ได้อยากได้เงินคืนแต่ว่ามิจฉาชีพพวกนี้มันอยู่ต่อได้เพราะว่ามันไม่มีใครแจ้งความและตำรวจก็ยุ่งยากในการแจ้งความมากๆเราไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงเพราะตอนนี้เรารู้สึกถอดใจแล้วเราไม่อยากไปเจอไอ้ตำรวจพวกนี้แล้วเราไม่อยากแจ้งความแล้วเพราะเราขี้เกียจคุยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เงินคืนก็ปล่อยมันไปเถอะไม่อายัดไม่อะไรไม่อยากได้ความเรื่องนี้ก็ก็เรื่องของตำรวจแล้วเราทำได้แค่โพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนว่าเออมันคือร้านนี้นะมันใช้วิธีนี้นะอาการเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยโกงแน่นอนเราได้แค่นี้ค่ะเราไม่อยากให้ช่องทางที่มันสะดวกสบายอย่างเงี้ยมาเป็นช่องทางของมิจฉาชีพที่มันทำงานกันง่ายมากทุกวันนี้มันก็ยังได้ตังค์ทุกวันนี้ไม่มีใครปิด IG มันไม่มีใครอายัดบัญชีมันด้วยความที่ของมันราคาถูกอะค่ะคนก็จะสั่งเป็นแบบเยอะๆอะเอ้ยเราได้เยอะว่ะอะไรเงี้ยคือจริงๆมันโกงมันแบบราคาเนี้ยคือเราไม่ได้เอะใจว่ามันโกงแต่ว่าร้านนี้มันโกงอะทุกคนเราไม่รู้จะบอกทุกคนยังไงก็แชร์แชร์กันไปเยอะๆเลยนะคะก็คือคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดอะไรเป็นพิธีรีตองนะคะเพราะว่าหน้าก็ไม่แต่งก็จะมาอัดเล่าอุทาหรณ์ต่างๆให้ทุกคนฟังนะก็ฝากแชร์ด้วยนะทุกคนเราไม่อยากให้คนอื่นโดนแบบเรานะคะก็ถ้าจะซื้ออะไรก็เช็คดีๆเอาเลขบัญชีไปเช็คได้ยิ่งดีนะคะแบบว่าเอาชื่อไป search ใน Google เลยก็ได้นะนั่นแหละค่ะทุกคนก็ภัยใกล้ตัวเนาะฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะต่อให้ดูแลตัวเองมันก็จะไปรู้ได้ไงว่ามันโกงถูกไหมก็นั่นแหละระแวดระวังกันนิดนึงนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเว็บพนันโทรเข้ามาเยอะมากก็คือ กลัวมากประเทศไทยตำรวจทำอะไรอยู่ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ my god ขอไปก่อนนะ ประสาทจะกินแล้ว บ๊ายบาย